ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะกูขอแค่สามสิบใจพอกูขอแค่แบบให้มันเปิดประสบการณ์กูเฉยๆเพราะกูเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไงคือกูเป็น creator หน้าใหม่เหมือนกันนะพวกมึงก็ช่วยสนับสนุนกูด้วยนะ โอ้ย ครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Squid Game นะครับเนี่ยมึงจำไว้นะครับไอเด็กที่พูดฮัลโหลนะครับมึงจำไว้เลยนะตอนท้ายแม่งจบไม่สวยอะ แต่ไม่ผิดทำอันนี้ได้ อ๋อก็ก็สลับตานี้นะครับก็ชิวๆนะครับคือกูกูว่าแบบขอเร่ง speed นิดนึงแล้วกันนะรู้อยู่แล้วครับตานี้กูว่าชนะอยู่ดีอะก็ก็อย่างที่เขาบอกนะครับทุกย่างก้าวก็ยังมีบาดแผลนะครับเนี่ยครับกูเดินไปแล้วแม่งกูว่ากูได้แผลด้วยครับแต่ไม่เป็นไรนะขอขอโทษด้วยครับ อันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนช่วยจำไอ้เฮี้ยนี่นะครับไอสัตว์มึงจำไว้นะครับเหมือนเหมือนที่กูบอกครับมึงมึงจะจบไม่สวยสักตัวนึงครับไอสัตว์ดูแม่งมาพ่นทรายใส่กูได้นะมึงไอ้เฮี้ยมึงจำไว้ไอสัตว์เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้ อ่าโอเคพอตัดมาช็อตนี้นะครับคือกูอยาก feel ซูเปอร์ฮีโร่ไงคือกูอยากช่วยคนอ่ะคือกูอยากให้เขาแบบเล่นเกมอยู่ต่อเป็นเพื่อนเราอ่ะเออจะได้ สามวิสามวิสองวิหนึ่งเรียบร้อยใครตายบ้าง เนี่ยครับนี่เอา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  เฮ้ยใครว่าเด็กเหรอ อ่ะครับตอนนี้ครับไอแทนได้เจอเด็กแล้วครับเด็กเปิดไมค์แล้วแล้วมันก็พูดเฮี้ยไม่รู้นะมันมันแพร่เฮี้ยอะไรของมันไม่รู้แล้วเออนั่นแหละครับก็สไตล์ผมก็ขอสั่งสอนมาหน่อยแล้วกันนะ เด็กเด็กเดี๋ยวกูทำอะไรดูครับ
จับ ไปแล้ว
ไม่ไม่คุยกับกูเลย อ่ะแล้วพอตัดมาช็อตนี้นะครับคือกูเห็นคนเขาไปมุงกันเยอะนะครับแล้วกูนึกว่าอะไรไอ้เหี้ยแม่งกูโดนกาดยิงไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเลย เป็นเหี้ย <laughs> อ่าในพอมาช็อตต่อไปนี้นะครับนี่กูกูบอกตรงนะครับคือกูแค้นก็แค้นนะครับแต่กูทำอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวแม่งก็ตายไปแล้วครับเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมึงดู เอ้า ไอ้เหี้ย ใครวะใครวะเออครับแต่ก็นั่นแหละครับเราเราต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะครับถ้าเราไปโฟกัสแต่เรื่องเรื่องนั้นเราเราก็จะพลาดสิ่งสำคัญไปนะครับ ก็คนที่สงสัยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้แบบมันมันมันมั่วๆจังเลยอะคือผมแค่อยากตัดอยากตัดมาเป็นเฟรมเฟรมให้ทุกคนได้ดูนะครับคือแบบ คือแบบผมว่าแบบคลิปเต็มๆจริงๆออกมาประมาณโอ้โหหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่คือแบบคือกูไม่กู คือกูไม่ได้แบบอยากอยากจะแบบทำตัดตัดคลิปอะไรเยอะแยะไงคือแบบกูก็แค่แบบตัดมาเป็นเฟรมเฟรมแล้วก็กูเอามานั่งพากย์ทีหลังอ่ะคือแบบมันจะดูง่ายๆกว่าไงโอเคกูว่าเกมต่อไปนี้น่าจะเป็นเกมแกะน้ำตาก่อนที่กูเคยเห็นมา เฮ้ย มาเว้ยมา โอ้แกไอเกมเนี่ยไอเกม A I O U อ่ะอ่าครับเนี่ยตอนนี้กูยังงงกูยังงงไม่เลยครับว่าทำไมตอนนั้นกูถึงพูดว่าเกม A I O U นะครับนั่นเป็นเกมแกะน้ำตานะกูโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮีย อ่ามาดูว่าเราได้อะไร เฮ้ยได้สามเหลี่ยม อ่านะครับก็ฉากนี้ผมขอ skip ไปเลยนะครับขอคูณสองไปเลยครับคือไอ้เหี้ยแบบเกมแกะน้ำตาเนี่ยมันก็ง่ายเกินนะครับคือกูกลัวแบบไม่ได้อะไรบ้างก็คือแต่ก่อนกูเป็นผู้เล่นสี่ห้าหกนะครับ ก็เออนะคือมันมันง่ายเกินอ่ะมันมันมันง่ายโคตรเลยอะใครเนี่ยแม่งไม่ผ่านอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตัวข้างกูก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งมึงมึงมึงทำไม่ได้ไงวะไอ้เหี้ยแบบมึงโคตรง่ายเลยไอ้เหี้ย อ่ะแล้วคือผมก็ขอข้ามหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอไอไอฉากไอฉากไอแก่น้ำตาลนะครับคือแม่งคือแม่งแทบไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับคือกูก็ขอข้ามมาแล้วกันนะ
เป็นคิวไอ้เหี้ย
เออแล้วคือในฉากนี้ครับคือกูโมโหหิวนะครับคือกูอุตส่าห์เล่นเกม A I O U กับเกมแกะน้ำตาลมาครับแล้วกูหิวแม่งยังไม่ได้กินอะไรเลยครับกูเลยแบบแม่งหัวร้อนนะครับกูเลยผลักอ่าพอในฉากนี้ครับกูขอปิดกูขอเปลี่ยนเพลงนะครับเพลงเมื่อกี้แม่งปัญญาอ่อนเกินนะครับ
เหี้ยห้องน้ำ เขาให้กูทำอะไร
อ่านี่ครับความสนุกมันจะเริ่มขึ้นตอนนี้ครับไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โหบ้า
เปลี่ยนจากปลายผู้กันที่ใช้สร้างสีสัน
อ้า
จิตรกรรมของฆาตกร
อือสวยเฮ้ยมึงตายเว้ยมึงต้องตาย
ที่สังหารชีวิตอย่างรัตติกาล
เออ
คืนนี้แกต้องตายดิ้นทุรนทุรายเลือดจากแผลของคนสุดท้าย
เออ จบแล้วอนาคตมึง เชื่อ เชื่อ ไปกูเข้าไปแจมด้วยเข้าไปแจมด้วยเว้ยเข้าไปแจมด้วยดีดิ
จะระบายด้วยคมจากปลาย
ดีดิ เข้าไปแจมด้วย
เล็
ขอแจมด้วยครับขอแจมด้วย
บเปลี่ยนจากปลายเล็บคมเป็นผู้กันดังเดิมจบตำนานที่ทรมาน
นี่ไงไปไหน เข้าไป นี่ทำเหี้ยอะไรมึงอีกคนนึง
ด้วยวิญญาณทุกคนที่สาบสู
มึงนะมึง
ญ
แต่ก็นะคือกูเก็บไปประมาณสี่สามไอ้ประมาณสามสี่คนนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งกูโคตรง่ายเลยแล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเนี่ยไม่กี่คนแล้วเนี่ยเหลือเหลือไอ้เหี้ยนี่ด้วยเหลือไอ้สองเหี้ยเนี่ยเหลือสองเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการทีหลังไอ้เหี้ยเนี่ยนะอันนี้มันมันกำลังแค้นอยู่นะมันกำลังแค้นอยู่กำลังแค้นอยู่เข้าใจเข้าใจได้ กลัว บักกลัวจำจำได้อ่าก็คือนะคือเด็กที่กูกล่าวไว้ต้นต้นคลิปอะที่กูบอกว่าเนี่ยมึงเจอกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตายแล้วแหละมึงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวกูบอกแล้วเหี้ยไม่รู้ใครผลักเข้าไปนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ อ่าพอมาเกมต่อไปนี่น่าจะเหมือนกับเกมชักเขยอนะคิดว่ามันจะได้แบ่งเราเป็นทีมทีมเราประมาณ ไม่รู้เหมือนกันกูกูไม่รู้ไอสัตว์กูทีมกูแม่งมีสามคน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ่าก็นะครับตัดตัดมาฉากนี้ครับก็รู้ๆอยู่แล้วครับคือกูกูชนะอยู่แล้วแต่แบบกูแค่แบบแกล้งแกล้งโง่แบบกดกดผิดเฉยๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูนะกูจะกดกูจะอ่านั่นแหละกูกดผิดอ่ะเห็นไหมไหมคือกูกูแค่แกล้งเฉยเว้ยแต่จริงกูชนะจริงกูชนะนานแล้ว เออเฮีย โอ้โคตรง่ายไอ้เหี้ยเออก็นะคือตาตานี้ที่ตาเมื่อกี้ที่กูชนะเพราะด้วยความสามารถกูล้วนๆนะครับไอ้สัตว์อืมก็อีกไม่กี่ตากูจะได้ตบไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโลนี่สักทีแล้วแม่งมันใจหมาย อ่าแล้วไอ้ช็อตที่ไอ้นี่นะครับกูรู้สึกเอ่อ so sad แทนเพื่อนด้วยนะครับคือเขาเขาจะได้แบบไม่กี่ตาก็ชนะแล้วแล้วเขาก็มาตายนะครับโคตรเศร้าเลยแล้วกูโดนผลักไอ้เหี้ยเป็นควยไม่รู้ โอ้โห ไป อ่าต่อมานี่คือไอเกมไอกระโดดเชือกนะครับคือตอนเนี้ยกูได้มาอยู่ไอสองต่อสองกับไอไอโลนเฮียนะครับที่แม่งมันผลักกูตอนตอนเริ่มแรกนะครับเนี่ยครับกูรู้สึกว่าไอไอชักเย่อเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยมันมันไม่เท่าไหร่มากสำหรับกูมั้งนะแต่ แต่ไอเนี้ยรู้สึกว่าแบบธรรมดาเกินผมว่าแบบมัน easy อะไอไอกูแค่แบบขาหักนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยแหละไอจุดจุดเดียวทีเด็ดจริงๆอะกูจะได้สู้กับไอเฮียนี่ไงแม่งไม่ไหวแล้วไอสัตว์แม่งกูโคตรหัวร้อนไอเฮียนี่เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอสัตว์ อ่าแล้วก็ด่านต่อไปนี่น่าจะเป็นด่านแบบไอด่านนะมันชื่อด่านอะไรแล้วไอกูไม่รู้เนี่ยแกกู มันชื่ออะไรแล้วอ๋อหมาหมุนเออหมาหมุน เออเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเออเนี่ยแล้ววันนี้กูเข้าอ่ะสุดท้ายยังไงกูต้องชนะอยู่ดีอ่ะก็มันเป็น มันเป็นแผนการกูอะกูดิวกับกูดิวกับไอผู้จัดการ Squid Game เฮียกูแพ้เฮีย
Hell no, man.
ดูนะเนี่ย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 ดูดูดูเนี่ย
Ass on, boy.
เนี่ยเออเนี่ยเออเออ
Ugly ass.
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยเก้าวิแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้โคตรง่ายเลยไอ้เหี้ยแบบคือกูกูไม่ต้องทำอะไรอ่ะแบบกูเนี่ยเนี่ยดูนะกูกูแค่ดูการ์ดมันดูการ์ดมันอุ้ยการ์ดการ์ดพูดการ์ดการ์ดมันเออเออใช้ได้อ่ะแล้วการ์ดหาย อันนี้ก็แค่รออ่านี่ไง กูมาถึงไอ้เนี้ยไอ้ด่านชุดดำไอ้เนี้ยไอ้นี้น่าจะเป็นด่านด่านแบบ final แล้วด่านสุดท้ายแล้ว อืม เดี๋ยวสุดกูจะได้ตบไอ้ไอ้โล้นเฮียสักทีเนี่ยกูรอมานานแล้วไอ้สัตว์ อันนี้นะมันให้กูทำนี่นี่นี่อ่าโอเคโอเคเข้าไปเข้าไปเหมือนเดิมเข้าไปเหมือนเดิมอันนี้ก็กูไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้ว นี่นะ โอเคโอเคโอเคไปไป นี่อ่า โอเค เจ๋งเจ๋ง เออเดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไปไปไป เรียบร้อยเยี่ยมแบบตัดสิน กูจะเป็นแบบตัดสินเลยสินะ ลองตาย ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะไอ้ช็อตเหี้ยเนี่ยแม่งทำให้กูแบบอารมณ์ขึ้นอะอารมณ์ขึ้นแบบอารมณ์ปี๊ดเลยอะแบบกูแบบอยากอยากเลียไอ้หัวล้านที่ผู้ชายเลยนะ เฮ้ย ไปไปเว้ยไอ้แทนไปเว้ย ไป ไปดิ เฮ้ยเฮ้ย มาครับไอ้ศึกเฮียเนี่ยเป็นศึกที่กูรอมาแทบเป็นแทบตายแล้วกูรอที่มาสู้กับไอ้เฮียนี่ตลอดเลยครับ เนี่ยคือ ว่ายังไงอะมันมันสูสีมากเลยครับแต่ยังไงกูก็ต้องชนะอยู่ดีอะ อ่าตอนนี้ยังไม่มีใครสร้าง damage ได้ดีครับ เออ แต่อ่าเนี่ยมันสร้าง damage ได้ครับกูแต่กูไม่ยอมครับ
อ่า
มึงผลักกูตอนนั้นกูไม่ยอมกูไม่ยอมครับมึงผลักกูตอนนั้นกูไม่ยอมนี่
อ่า
ดีมากดีมากไอ้แทนดีมาก
เอ้ยกูต่อยไม่โดนเลยวะ
เออ
นี่อะไร
เออไอ้แทนจะข้างอย่าข้างก่อนไอ้แทนจะข้าง
อะไรมึงก็ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละ
เหี้ยเหี้ย
อ้าวไปแล้วเหรอ
เออเออ ไอ้เหี้ยเหี้ยตัวกูมันเก่งยังวะ เฮ้ย เออ อ่าอ่าโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละคือกูตบไอ้ล้นจนสะใจแล้วตอนนี้ก็ นะนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละถ้าทุกคนชอบก็ เอ่อไลค์คอมเมนต์อะไรมาได้เลยติดตามจะทำคลิปแบบไหนก็ขอมาได้เลยผมทำได้หมดเลย แค่นั้นแหละทุกคนบ๊ายบาย